โอเคนะครับ นอกเหนือ จากงานที่เราเห็นกันจำทุกวันอยู่แล้วก็คือในส่วนของการเคลือบแก้วที่ร้านนะฮะก็จะมีงานอีก หนึ่งอย่างนะครับที่หลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะนะครับก็คือการ ขัดเคลือบสีนะครับหรือที่ร้านเราเรียกว่า detailing ก็ตามนะครับแต่ว่าการ detailing เนี่ยก็จะมีขอบเขตของ น้ำยานะครับน้ำยาเคลือบสีแบบที่ร้านจะใช้แม็กไวนะครับแล้วก็ดีขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นของ Zymol นะครับหลุดจาก Zymol แล้วก็อาจจะเป็นสวิตแว็ก แต่ถ้าหลุดจากสวิตแว็กมาแล้วควรจะเป็นเคลือบแก้วแล้วเพราะราคาของน้ำยาเนี่ยจะเริ่มขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยแล้วนะครับแต่ว่าการ detailing นะครับไม่ได้เพียงแค่ ลงน้ำยาที่ตัวผิวอย่างเดียวถ้ารถคันไหนบอกว่าเรียบร้อยมาไม่ต้องขัดผิวนะก็โชคดีไปนะครับก็ไม่ต้องเตรียมผิวในขั้นอย่างนี้นะครับแต่คันนี้ลูกค้าอันนี้ลูกค้าพี่ไก่นะครับพี่ไก่นี่ดูแลรถคันนี้มาหลายปีมากนะคันนี้ใช้มา7ปีลูกค้าใช้มา6-7 ปี7หรือ8ปีอ่ะคือรุ่นนี้เป็นซีรีส์5นะครับ 528i นะครับก็เป็นเครื่องใหญ่ด้วยแล้วก็รถใช้งานมาตั้งแต่ผมเปิดร้านแรกๆเลย ก็ยังคงเห็นอยู่แล้วลูกค้าดูแลรถดีมากนะครับนอกเหนือจากการฟอกเบาะลูกค้าเอามาฟอกเบาะประจำนะครับมาขัดสีมาลง detailing ทุกปีแต่ลูกค้าก็จะเลือกในส่วนของการเคลือบสีที่ ราคาดีแล้วก็ทนขึ้นมาหน่อยนะฮะไม่หน่อยนะทนเยอะเลยทีเดียวสำหรับน้ำยาเคลือบแก้วน้ำยาเคลือบสีตัวนี้จะเป็นในส่วนของ zymol wax นะครับ zymol wax เนี่ยมันจะมีซีรีส์ให้เราเลือกใช้เยอะแยะเลยอันนี้เป็นซีรีส์เริ่มต้นมันจะมีครีมหรือคาร์บอนนะครับตัวนี้จะลงที่ตัวผิวก่อนที่จะลงเบอร์นี้ เราจะต้องลง cleaner ก่อน cleaner wax นี้ก่อน อันนี้เป็น cleaner นะไม่ใช่เคลือบสีนะหลายๆคนเอาตัวนี้ไปเคลือบสีโอเคมันลื่นมันใช่แต่ว่ามันไม่ได้เป็นสารเคลือบสีนะครับสารเคลือบสีจริงๆของตัว Zymol เนี่ยก็คือตัวนี้ที่มีแว็กอยู่นะครับส่วนอันนี้เขาเขียนชัดเจนนะว่า cleaner wax cleaner wax นะไม่ใช่แว็กนะครับเป็นตัวที่ทำให้ปรับผิวให้มันเรียบ smooth ก่อนที่เราจะลงเคลือบสีเข้าไปนะครับส่วน ขั้นตอนในการทำเนี่ยรถจะออกมาสวยงามขนาดไหนขึ้นอยู่กับการเตรียมผิว รถบางคันอาจจะไม่ต้องเตรียมผิวเยอะเพราะรถใหม่อุปสรรคในการทำงานไม่เยอะไม่มียางมะตอยไม่มีคราบ ละอองสีไม่มีคราบสนิมผงสนิมก่อนที่รถจะออกมาเงาอย่างนี้อันนี้ชิ้นนี้นี่เริ่มขัดไปน่าจะ complete แล้วนะครับแต่ชิ้นอื่นตอนนี้กำลังเริ่มขัดอยู่นะครับแต่ที่เห็นนะ หลายๆคันนะครับเข้ามาไม่เหมือนกัน แต่ทุกคันที่เข้ามาเนี่ยมุ่งหวังในเรื่องของการดูแลสีที่มากกว่าการเคลือบสีทั่วไป ที่ร้านของเราเนี่ยมีให้เลือกได้เลอะเลยทีเดียวนะแต่ขั้นตอนในตอนนี้ที่ทำมาอยู่เนี่ยคือการเตรียมผิวคือการขัดหรือ polishing นั่นเอง การ polishing เนี่ยจะมีอยู่หลายเบอร์นะครับ เบอร์หยาบเบอร์กลางเบอร์ละเอียด คันนี้ ออกไปทางหยาบออกไปทางหยาบนะ แต่ก็ดูแล้วไม่น่าจะนาน เพราะดูแล้ว อีกไม่นานเนี่ยคันนี้ก็จะได้เสร็จแล้ว จะได้เคลือบแล้วนะครับ แล้วก็น้ำยาของ Zymol นะฮะน้ำยาของ Zymol เนี่ย ตัว cleaner wax เนี่ยลงด้วยฟองน้ำนะครับ หรือลงด้วยเครื่อง ลงน้ำยาลงเคลือบได้ แต่ในส่วนของ ครีมแว็กพวกนี้จะต้องใช้มือในการนวดน้ำยาเท่านั้น ในโลกนี้จะมีอยู่ไม่กี่ยี่ห้อนะฮะที่ใช้มือลงนวดก่อนที่เราจะเคลือบเข้าไปในตัวรถนะครับ การใช้มือนวดเนี่ยจะทำให้แว็กเนี่ยละลายตัวสังเกตมันยังเป็นก้อนอยู่เห็นไหมครับ มันเป็นก้อนอยู่นะครับ เอา ควักขึ้นมาเสร็จแล้วก็เอามือนวดนวดเสร็จอุณหภูมิในมือของเราเนี่ยจะทำให้แว็กละลายตัวนะครับ แล้วก็ ถ้าอยากรู้ว่าทำงานยังไงใน YouTube ก็จะมีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอาจจะมีโชคดี ถ้าโชคดีนะโทรทันเวลา อาจจะมีไลฟ์สดให้ดูเล็กน้อย แต่ตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนการเตรียมผิวจริงๆ ผมอยากให้ดู ว่าน้ำยาไม่ได้เป็นอะไรทั้งหมดนะครับ แต่ว่าขั้นตอนในกระบวนการทำหรือความใส่ใจความเข้าใจนะครับ ว่ารถแต่ละคันทำงานไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคันนี้อีกหนึ่งคันเป็นตัวอย่างที่ดีเลยของลูกค้าด้วยนะ ดูแลทุกปีนะครับ ในปีหนึ่งจะเจอกันประมาณ 3-4 ครั้ง แต่ทุกครั้งลูกค้าจะทำใหญ่ทุกครั้งเลย ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นฟอกเบาะก็มี อาจจะเป็นขัดคันนี้ขัดเคลือบสีทุกๆ6 เดือนลูกค้าจะมาทุกครั้งครับรถออกมาดูดีอย่างเงี้ยจะบอกว่าทั้งคันเนี้ยไม่ทำสีเลยนะ เป็นรถสีเดิมทั้งคันนะ ที่คุณดูอยู่เมื่อสักครู่นี้เป็นรถสีเดิมทั้งคัน แล้วลูกค้าดูแลรักษามาอย่างดี นี่คือตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เคลือบแก้ว แต่เคลือบสีก็ต้องการดูแลอย่างนี้เหมือนกัน ก็ถ้ามีเวลานะครับ ดีหมดนะครับ อันนี้ผมเปรียบเทียบเลย เพราะว่าน้ำยาไม่ได้เป็นทุกอย่าง แต่ว่าน้ำยาที่เราเลือกมาเนี่ยเราเลือกเพราะว่าคุณภาพที่มันอยู่จริงผมใช้มาก่อนที่ผมจะขายนะครับ แล้วก็น้ำยาเคลือบสีทั่วไปของทางร้านเราก็คือเลือก ใช้ของแม็กไวแม็กไวนี่มีหลายซีรีส์มากนะครับ แต่ว่าตัว Zymol เนี่ยผมเริ่มใช้มาตั้งแต่ตอนที่ผมเปิดร้านใหม่ๆเลย อันนี้มีลูกค้ามาบอกว่าลองใช้ยี่ห้อนี้ดูเราก็ไปเฟ้นหาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีตัวแทนนะครับยังไม่มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยจนตัวแทนจำหน่ายก็มาหาเราเองให้เราได้จำหน่าย เราก็ยินดีเลยนะฮะเพราะว่าตอนนั้นเวลาเรานำเข้ามาเองเนี่ย จะบอกว่ากระปุกหนึ่งอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทจะไม่รวมค่าส่งนะ มาถึงไทยเราจะขายก็ขายลำบากไม่รู้จะขายยังไงแต่ตอนนี้ใครที่อยากจะมีน้ำยาตัวนี้เอาไปใช้เองอยู่บ้านคือที่จริงเขาออกแบบมาให้เรา DIY นะครับแต่ว่าในขั้นตอนที่ลูกค้าหลายๆคนทำไม่ได้ก็คือขั้นตอนการเตรียมผิวนี่แหละเพราะฉะนั้นร้าน Detailing นะครับแตกต่างกับตัวที่เราทำที่บ้านเองอย่างแน่นอนเรื่องของการเตรียมผิวเพราะว่าถ้าคุณสามารถเตรียมผิวได้อย่างนี้นะครับมันก็ดีมากนะก็ได้ลองฝึกกับรถตัวเองนะครับไม่ก็ลอง ก็อาจจะมาถึงจุดนี้หลายๆคนก็ต้องไม่หลายๆคนก็อาจจะไม่เงาบางคนก็เจอไม่เจอเทคนิคต้องลองน้ำยาต้องลองแป้นต้องลองเครื่องนะครับแต่ ร้าน Detailing ทุกๆร้านนะครับฝึกมาอย่างดีเพื่อให้รถของท่านออกมาได้ สวยงามอย่างนี้เวลาของท่านมีค่ามากกว่าแรงงานของเรานะฮะแต่แรงงานของเราเราฝึกมาอย่างดีทุกๆคันนะครับถ้าใครไม่มีเวลานะครับในเรื่องของการเตรียมผิวนะฮะก็ ร้าน Detailing ใกล้บ้านนะครับแล้วก็ลองกลับไปเคลือบเองที่บ้านดูถ้าใครมีน้ำยาเคลือบสีอยู่ที่บ้านนะครับ ถ้าไม่มีเวลาทำเอามาให้ที่ร้านก็ได้ก็คิดราคาเท่ากันกับที่ร้านนั่นแหละแต่แค่ว่าคุณได้น้ำยาของคุณไปใช้เองเลยเราจะมี ค่าบริการเป็นเรทของเราอยู่แล้วนะครับ โอเคสำหรับคันนี้นะบอกเลยว่าสวยใสแน่นอนถ้ามีเวลาไลฟ์ผมจะไลฟ์ให้ดูนะครับแล้วก็วันนี้นะมิกกี้ต้องขอบคุณท่านผู้ชมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาดูคันนี้แล้วก็มีคันหนึ่งที่ทำเคลือบแก้วอยู่วันนี้อาจจะได้เคลือบอีกหนึ่งเบอร์นะครับหลังจากที่เคลือบเบอร์แรกไปแล้ววันนี้มิกกี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ